มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรมอุตุเตือนพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดเตรียมรับมือฝนถล่มหนัก ทะเลคลื่นลมแรงค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย จะมีกำลังแรงนะคะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุม บริเวณประเทศลาวแล้วก็เวียดนามตอนบนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ สำหรับคลื่นลม บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรง โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จึงขอให้ชาวเรือบริเวณ ทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กนะคะ บริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และจังหวัดตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ รวมไปถึงจังหวัดตรังและสตูลค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ